มิสแกรนด์แพร่ ชุด ราชินีช่อแฮ ช่อแฮ ภาษาเหนือหมายถึงผ้าแพรพรรณ ซึ่งเป็นธงอยู่บนยอดสูงสุดของพระเจดีย์ จึงเชื่อกันว่าใครที่ได้มากราบไหว้พระธาตุช่อแฮก็จะชนะสูงสุดทุกเรื่อง กลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดแพร่ได้แก่ ไทลื้อ ไทพวน ไทใหญ่ ไทวน กะเหรี่ยง มิ้ง อาข่า กึมปี้ มาราบี โดยทั้ง เก้า ชาติพันธุ์จะมาร่วมแสดงที่ข่วงประตูชัยทุกคืน ชุดโดยใช้โทนสีขาวเงิน สื่อถึงความสง่า ความเด่นชัด พร้อมเครื่องประดับลานนาสีเงิน เพิ่มความพริ้วไหวด้วยผ้าเครปให้ดูสง่าผ่าเผยยิ่งขึ้น ออกแบบโดยนายอนุรักษ์รถเพชร ตัดเย็บโดยร้านเทพศิลป์